หัวข้อ พ่อแม่โวยม.1 ถูกครูฝ่ายปกครองตบแก้วหูทะลุเหตุ แต่งตัวผิดระเบียบ เริ่มต้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมศึกษาปีที่100 ต้นแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลก่อนหน้านี้ ได้เป็นเรื่องที่ต้องการความสนใจอย่างมากเมื่อพ่อแม่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถูกครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนตบแก้วทุลูที่เหตุเกิดขึ้น เนื่องจากการเข้าโรงเรียนแต่งตัวผิดระเบียบ เนื้อหา เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ 7 มีนาคม ณ โรงเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในเขตเทศบาล ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างความสงสัย และแกว่งกว่าเดิม ในการรักษาความเป็นลำดับ หลังจากที่ครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนได้มองเห็นพ่อแม่ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เข้าโรงเรียนและแต่งตัวไม่เป็นไปตามระเบียบของโรงเรียน ครูฝ่ายปกครองที่ไม่พอใจกับการแต่งตัวของพ่อแม่ได้ลงมือกับการต่อสู้ โดยไม่ใช้ความอ่อนน้อมต่อง่ายกว่า ซึ่งสิ้นสุดลงด้วยการตบแก้วหูที่ทำให้พ่อแม่ของนักเรียนทะลุหูส่งผลให้เกิดความสั่นสะเทือนในสถานการณ์นี้ การกระทำของครูฝ่ายปกครองที่ใช้กำลังรุนแรงและไม่เหมาะสม ได้ทำให้เกิดการสอบสวน จากเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนและองค์กรสื่อมวลชน ซึ่งกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริง และคำสั่งการกระทำที่เหมาะสมต่อผู้กระทำ สรุป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทำให้เกิดความสนใจและสังเกตอย่างมาก ในการรักษาสิ่งแวดล้อมที่เป็นประโยชน์แก่นักเรียนและครูฝ่ายปกครองในโรงเรียนทั้งนี้การใช้ความรุนแรงเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เป็นไปตามข้อบังคับของโรงเรียนไม่ใช่วิธีที่เหมาะสม และต้องมีการตรวจสอบ และดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อผู้กระทำ